อ่ะค่ะ หน้าที่ยี่สิบสามนะคะ วิชาสังคม เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์นะ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หลักความรัก ศาสนาคริสต์สอนให้มนุษย์ทุกคนมีความรักความเมตตาต่อกันนะคะ หลักความรักจะมีอยู่สองระดับ ระดับที่หนึ่งค่ะ ความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ซึ่งเปรียบเหมือนความรักระหว่างบิดากับบุตรนะคะ พ่อกับลูกนะ ระดับที่สองค่ะ ความรักระหว่างมนุษย์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พระเยซูจะสอนให้รักเพื่อนบ้าน มนุษย์ทั้งโลกสอนให้อ่าสอนให้รักศัตรูนะคะ รู้จักการให้อภัยและเสียสละ ทำไมถึงสอนให้รักศัตรูล่ะครูวิว ใครที่เป็นศัตรูกับเรา เราต้องรู้จักให้อภัยเขา ไม่ต้องไปโกรธแค้นนะคะ ไม่ต้องไปโกรธแค้นอิจฉาริษยาในใจ จะทำให้จิตใจเราทำไมเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักให้อภัย และก็ต้องรู้จักมีความรักความเมตตาต่อศัตรูนะคะ สอง หลัก หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์หลักที่สองคือ หลักตรีเอกานุภาพ คำว่าหลักตรีเอกานุภาพค่ะ หมายถึงพระเจ้าองค์เดียว แต่มีอยู่สามบุคคล หมายถึงพระเจ้าองค์เดียว แต่มีอยู่สามบุคคล มีใครบ้าง หนึ่ง พระบุตร พระบุตรหมายถึงใครก็คือพระเยซูนะคะ สองค่ะ พระบิดา พระบิดาก็คือพระเยโฮวานะคะ สาม พระจิต พระจิตคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาและพระบุตรมารวมกัน เป็นพระบุตร พระบิดา พระจิต พระบุตร พระบิดา พระจิต สามอย่างนี้เราเรียกว่าหลักตรีเอกานุภาพนะคะ ของศาสนาคริสต์นะ และอีกหลักธรรมสำคัญหนึ่งก็คือหลักบัญญัติสิบประการ หลักบัญญัติสิบประการของศาสนาคริสต์ มีทั้งหมดมีข้อปฏิบัติทั้งหมดสิบข้อนะคะ ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับคริสตศาสนิกชนทุกคนจะต้องปฏิบัติตามหลักบัญญัติสิบประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าพระองค์เดียว สอง อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล สาม จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่ จงนับถือบิดามารดานะคะ ห้า อย่าฆ่าคน หก อย่าผิดประเวณี เจ็ด ค่ะ อย่าลักทรัพย์นะคะ แปด ค่ะ อย่าพูดเท็จ เก้า อย่าคิดมิชอบ สิบ อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น อันนี้เรียกว่าหลักบัญญัติสิบประการของศาสนาคริสต์ อ่ะทีนี้เรามาดู หลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามหน้าที่ยี่สิบสี่ หลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามก็ได้แก่หลักศรัทธาหกประการ หลักศรัทธาหกประการเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องมีความศรัทธาหกประการดังนี้ หนึ่งค่ะศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์ สองศรัทธาต่อเทวทูตของพระอัลเลาะห์นะคะสามศรัทธาต่อพระคัมภีร์ทั้งหลายสี่ค่ะศรัทธาต่อศาสนทูตห้าศรัทธาในวันพิพากษาโลกและสิบค่ะศรัทธาในลิขิตของพระอัลเลาะห์นะคะอันนี้คือหลักศรัทธาหกประการนะ หลักปฏิบัติห้าประการค่ะหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลาม ผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องนำหลักปฏิบัติห้าประการมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะคะมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตซึ่งจะต้องปฏิบัติตนตามห้าประการดังต่อไปนี้หนึ่งค่ะการปฏิญาณตนเป็นการประกาศยอมรับด้วยความศรัทธาและบริสุทธิ์ใจของผู้เป็นมุสลิมว่าพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียว เพราะอะไรศาสนาอิสลามสอนให้ ชาวมุสลิมนับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น นะคะต่อมา สองการละหมาด การละหมาดเป็นการนมัสการพระเจ้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ ของผู้ที่เป็นมุสลิมการละหมาดของชาวมุสลิมเขาจะละหมาดกันในหนึ่งวันเขาจะทำกันห้าเวลานะคะในหนึ่งวันเขาจะทำกันห้าเวลาเป็นการประกอบพิธีกรรมอย่างหนึ่งของศาสนาอิสลามเหมือนกับที่ พุทธศาสนิกชนของเราเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละแต่เราไม่ได้ทำห้าเวลาเหมือนของอิสลามนะคะ สามการบริจาคซะกาตคืออะไรคือเป็นการบริจาคทรัพย์สิน หรือให้ทานแก่ แก่คนที่ยากจน นะคะเป็นการบริจาคทรัพย์สินเป็นการช่วยเหลือการให้ทานแก่ผู้ที่ยากไร้แก่ผู้ที่ยากจนไม่มีจะกินนะ ห้า อ่อสี่ค่ะขออภัยด้วยสี่คือการถือศีลอด เป็นการจำกัดอบายมุขทั้งหลายด้วยทั้งหลายด้วยการหยุดการกิน ชาวมุสลิมถึงช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่ง เดือนถึงเดือนไหนนี่แหละคุณครูก็ก็จำได้ไม่แม่นเหมือนกันว่าในช่วงเวลาในช่วงเดือนนั้นชาวมุสลิม เขาจะถือศีลอดด้วยการอดอาหาร เขาจะในหนึ่งวันเขาจะไม่กิน เขาจะกินได้แค่น้ำ น้ำเปล่า นะคะเวลาการกินของเขา เขาจะกินหลังจากอ่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าถ้าครูวิวจำไม่ผิดนะคุณครูครูวิวเคยมีเพื่อนเป็นมุสลิมครูวิวเคยมีเพื่อนเป็นอิสลามในหนึ่งวันอะในช่วงเวลากลางวันเขาไม่กินอะไรเลยเขาดื่มแต่น้ำ ครูวิวถามเขาว่าทำไมไม่กินอะไรเขาบอกว่าเขาถือศีลอดอยู่เป็นช่วงที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เขาว่าอย่างนั้นนะอ่ะต่อมาค่ะเขาอ่ะเขาเรียกเดือนนั้นว่าเดือนรอมฎอน ในปฏิทินของอิสลามเขาเรียกเดือนช่วงเวลานั้นว่าเดือนรอมฎอนเป็นช่วงเวลาที่ชาวมุสลิมจะต้องอดอาหารนะ ห้าอ่ะน้ำก็กินไม่ได้ใช่ไหมนวัด น้ำก็ดื่มไม่ได้เหรอ โอเคคุณน้ำก็ดื่มไม่ได้กลืนน้ำลายไปก่อนเนาะเออห้าค่ะการประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะเป็นการประกอบศาสนกิจในเดือนสิบสองตามปฏิทินของอิสลามคือการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยชาวมุสลิมจะเดินทางไปที่นครเมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียใช่ไหมนวัดประเทศซาอุดิอาระเบียของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้คนนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลกถูกต้องไหมคะ หลังจากนั้นพอถึงช่วงเวลา ที่มีการประกอบพิธีฮัจญ์ชาวมุสลิมทั่วโลกจะเดินทางมาที่เมืองนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของชาวมุสลิมเลยก็ว่าได้นะคะผู้คนจะมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก คนทั่วโลกเดินทางมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากสำหรับคนที่พร้อม นะคะถ้าชาวมุสลิมไม่พร้อมเดินทางหรือว่า ไม่พร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางอย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวอิสลามเขาจะหาโอกาสเดินทางไปเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศต้นกำเนิดของศาสนาอิสลามนะคะอ่าทีนี้ หน้าที่ยี่สิบห้า หน้าที่ยี่สิบห้าหลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลักคำสอนสำคัญของศาสนานี้คือหลักธรรมสิบประการ ที่คนนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะต้องยึดถือและปฏิบัติตาม มีทั้งหมดสิบประการดังนี้ค่ะหนึ่ง ทริต ทริตคือความพอใจความกล้าความมั่นคง สอง กัสมาก็คือความอดทนและความอดกลั้นนะคะสาม ธมะก็คือการข่มใจของตนเองด้วยความเมตตานะ สี่ อัสสเตยะคือการไม่ลักขโมย ห้า เสาจะคือการกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งร่างกายจิตใจ หก อินทรียนิคารหะ คือการหมั่นตรวจสอบอินทรีย์ทั้งสิบประการอยู่เสมอ เจ็ด ค่ะ ที ได้แก่ปัญญาสตินะคะ และความคิด แปด วิทยาได้แก่ความรู้ทางปรัชญา เก้า สัตยะ ก็คือความจริงและความซื่อสัตย์ สิบ อโกธะได้แก่ความไม่โกรธ อันนี้คือหลักธรรมสิบประการของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และอีกหลักธรรมหนึ่งที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือหลักอาสมสี่ ก็จะมีทั้งหมดสี่ข้อ หลักอาสมสี่เขาจะแบ่งออกเป็นสี่วัย แบ่งออกเป็นช่วงอายุทั้งสี่วัยนะคะ ช่วงวัยที่หนึ่งเราเรียกกันว่าพรหมจารี พรหมจารีเป็นช่วงวัยเด็ก เป็นวัยเด็กที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนนะคะ วัยนี้ สอง คฤหัสถ์อยู่ในช่วงของวัยหนุ่มสาว เป็นวัยแห่งการครองเรือน วัยที่จะต้องถึง มีคู่สมรสจะต้องแต่งงานนะ สาม วานปรัสวัยกลางคน ช่วงอายุกลางคนเป็นวัยแห่งการทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ เขาเรียกว่าวัยทำงานนะ และสี่ สัญญาสีเป็นวัยชรา วัยนี้จะต้องบำเพ็ญเพียรตามหลักของศาสนา ไม่ต้องทำอะไรแล้ว จะต้องอ่าบำเพ็ญเพียรตามหลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เพิ่มเติมหน้าที่ยี่สิบหกค่ะ เพิ่มเติมมาหลักคำสอนของศาสนาซิก ศาสนาซิกคนรู้จักน้อย คนไม่ค่อยนิยมนับถือศาสนาซิกมากเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ไว้เนาะ ศาสนาซิกนะคะ มีหลักธรรมสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักความสุขอันแท้จริง ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง กรรม สอง ปัญญา สาม มหาปีติ สี่ พละ และสี่ ห้า สัจจะค่ะ สอง หลักวินัย ศาสนาซิกได้กำหนดระเบียบวินัยให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง วินัยทางกาย สอง วินัยทางศีลธรรม และสาม วินัยทางจิตใจนะคะ อันนี้คือหลักคำสอนของศาสนาซิก ข้ามไปเลยนะ แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ด แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ด นักเรียนไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูถ่ายตัวอย่างแบบฝึกหัดให้นักเรียน นักเรียนสามารถเข้าไปตามแบบฝึกหัดของคุณครูได้ในอัลบั้ม โอเคนะคะ หน้าที่ยี่สิบเก้า เป็นการสรุปนำหลักธรรมของทั้งสี่ศาสนามาสรุปลงในหน้ายี่สิบเก้า หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู และซิก เอาหลักคำสอนของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งห้าศาสนา มาสรุปลงไปในหน้าที่ยี่สิบเก้า อันนี้ก็ติดตามได้ในอัลบั้มนะคะ ถึงหน้าสามสิบเลยนะคะสามสิบนักเรียนทำกขคเอง อันนี้จะไม่ให้ดูนะคะสามสิบทำเอง ผิดถูกยังไงไม่ว่า เดี๋ยวครูมาเฉลยให้ในช่วงเปิดเทอมนะคะ ในช่วงเวลาเปิดเรียนเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแล้วก็ตรวจให้พร้อมกันเลย โอเคนะคะ อันนี้ก็คือจบเรื่องที่สองคาบต่อไปที่เราจะเจอกันเราจะค่อยมาขึ้นเรื่องที่สามกันโอเคไหมคะ อ่าโอเคนะ เดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาติดตามคุณครูวิวหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนขอบคุณคนดูค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย